ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊ก ที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่มีแต่ความเป็น wannabe พวกนายคิดว่า channel นี้ทำแต่เกมฟีฟ่าอย่างเดียวนายคิดผิด เออ แต่คลิปนี้เป็นคลิปฟีฟ่านะ สนับสนุนโดยหัวร้อน Gaming Gear gaming gear ของแท้ราคาถูกต้องที่นี่เลย เอ้พวกนายสวัสดี อยู่กับรายการ wannabe FIFA กับฉันจอนเองนะ วันนี้ก็มาเปิดแพ็คแพลตตินัมปลายเดือนกันยานะ ก็เพิ่งมีน้องคนหนึ่งส่งมาให้เปิด เพราะฉันไม่คิดจะเติมเปิดอยู่แล้วแพ็คนี้ ก็ของน้องผิดตลอดนะ ส่งมานี่ก็ปลายเดือนกันยา ถือว่าเป็นการรีวิวทิ้งท้ายเดือน ก่อนที่จะมีแพ็คใหม่มา อ่ะ จัดไปเลยแล้วกัน แปดร้อย บาท มา ก็อย่างที่พวกเรารู้กันว่ามี สามสิบ เอ็ม มีโปรสตาฟนั่นนู่นนี่ ก็ไม่พูดมากนะ เริ่มกันเลย มาที่คัดนักเตะ ห้าสิบ ชื่อ นี่แพงสุดก็น่าจะเป็นแกเรตเบลนะ คนเดิมเลย ขอคัดสักสองตัว ถือว่าเป็นเคล็ดของเด็กร้านเกมแล้วกัน จัดไปสี่ใบ อ่ะ ลุยกันเลย อาราบา ดาวิดอาราบา นี่ตัวนี้เก่งนะ อืม อยู่ข้างบนนี่ เยี่ยม ต่อไป ลูก้าโมเดชเซอร์จิโอ รามอส บราโว ย้ายไปประจำการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยไปรวมกันท้ายคลิปแล้วกัน อ่ะ มาสามใบ รัวๆ คูตินโญ่นะ อยู่ไหนล่ะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่นะ อ่ะ กดไป โอ้โห เดอะกอสแม่สลาตันอิบราฮิโมวิช ใบสุดท้าย เจโรมบัวเต็ง บัวเต็งยอดบัวงาม อยู่ไหนวะ อ๋อ มันเยี่ยมไปเลย ก็ถือว่าโอเคนะ ได้ เก้าสิบสี่ ล้าน เกือบร้อยล้านเลยทีเดียว มาที่คัดนักเตะสิบชื่อ นี่ก็ขอคัดสองตัวแล้วกัน นะ อิบาปักบา มา เป็นเคล็ด อ่ะ สองใบรัวๆไป ใบแรก ป๊าบ จอร์ดี้อัลบา อืม กระรอกน้อย อีกใบ โอ้โหอาตูโรวีดาว ถือว่าเยี่ยมนะ ใบสุดท้ายท้ายสุด top เจ็ดนะ ผมไม่ขอคัดแล้วกันจัดเลย เสียเวลา มาเจ็ดเลขเจ็ดนี่เจ็ดโดมาหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อยากได้กาเลตเบลเพราะว่ามันแพง ลุยเลย นะ ขอให้โชคดี โอ้โห คริสเตียโนโรนัลโดฮะ top เจ็ดนะ โอ้เจ็ดโดมานะ ซี อาร์ เซเว่น เยี่ยมเลย โอ้โห ฉันคิดถูกแล้วที่ไม่สลับนะ <laughs> มันเยี่ยม โอเค ก็เดี๋ยวมาคำนวณราคานักเตะที่ได้นะ บวกกับเงิน สามสิบ ล้านว่าจะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่ง รวมราคานักเตะทั้งหมดที่เปิดได้ก็ประมาณ สี่ร้อยแปด ล้าน ก็เพิ่มกับ สามสิบ เอ็ม เข้าไปเป็น สี่ร้อยสามสิบแปด ล้าน ยังไม่หักภาษีเลยนะ <laughs> ให้ตายเถอะ เอาเป็นว่า คุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยก็ต้องไปคิดกันอีกทีหนึ่งโอเค วันนี้ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของ ไอ ดี น้องผิดตลอดนะที่ส่งกันมารีวิวในปลายเดือนนะ เดือนหน้าก็ว่ากันใหม่แล้วกัน จะเป็นของใครหรือว่ายังไงผมอาจจะเติมเองหรือเปล่านี่ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่อยากจะเติมนะเกมนี้ <laughs> มันเจ็บปวด มันปวดร้าวนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดี บาย สิ่งทุกคนรอยคอ เฮ้ย รอคอยกันอยู่เนี่ยก็คือแพ็คสี่ step ใน channel ของผมเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกันวันนี้สั้นๆห้วนๆไวๆนะว่ามันจะได้อะไรยังไงกันบ้าง นี่ครับสินค้าพิเศษนะฮะ เป็นกล่องส้มๆสี่กล่องนะ อ่า ผมก็คงจะไม่พูดอะไรมากมายนะจุดๆนี้ใช่ไหม ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วละว่ามันมันได้อะไรกันบ้างนะครับ